โอเคนะฮะเดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะมาแนะนำอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้นะฮะเราจะไปกันที่เกาะเต่านะฮะสุราษฎร์ธานีข้ามเกาะไปเลยนะฮะทีนี้ตัวนี้นะฮะจะเป็นเครื่องดีเซลเพราะว่าฝั่งนู้นจะมีแต่น้ำมันดีเซลนะฮะเพราะฉะนั้นต้องใช้เครื่องดีเซลแต่ว่าเราก็สามารถที่จะเป็นเกียร์ออโต้ได้นะฮะเกียร์ออโต้ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมลอง test สตาร์ทเครื่องให้ดูนะเสียงก็จะดังกว่าเบนซินนิดนึงก็ถือว่าโอเคนะฮะ พอได้นะครับ จำนวนแถวนะฮะก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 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 ยี่สิบห้านะฮะคือยี่สิบห้าคนง่ายๆนะฮะส่วนลวดลายก็จะเป็นนี่นะฮะ ฮาโคชาร์ก็ชื่อโรงแรมต่างๆนะ คิว อาร์ Code ลวดลายนะฮะก็จะเป็นเครื่องดื่มเป็นสถานอะไรต่างๆเนี่ยคือลูกค้าสามารถออกแบบมาได้เลยนะครับตามที่ต้องการเราก็จะติดตั้งในตัวรถให้แบบนี้เลยนะฮะเนี่ยจะเป็นโลโก้ของโรงแรมแบบเนี้ย Hotel and Restaurant อะไรต่างๆนะฮาโคชาร์นะฮะผมอ่านถูกหรือเปล่าน่าจะถูกนะโอเคนะฮะเนี่ยแบบนี้นะฮะ ก็ตัว ด้านบนหลังคาก็จะมีไฟในเก๋งมีออดกดลงมีชุดประชาสัมพันธ์ให้เรียบร้อยนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวดูรอบคันแล้วนะฮะ ชุดประชาสัมพันธ์เราก็มีให้แบบนี้นะครับ โอเคนะฮะสนใจงานดีๆอย่างเงี้ย DG Service Car นะฮะ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด หก แปด แปด ห้า ห้า เจ็ด นะครับ